สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด ที เอช เค นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดจะมาลง เลขเด่นสองตัวบนนะครับ เป็นเลขเด่นสามตัวนะครับ มาสองตัวบนนะครับ มาสิบมาหน่วย ก็ไปดูวิธีคิดคำนวณกันเลยนะครับ ก่อนจะมารับชมวิธีคำนวณนะครับ แอดก็ฝาก เอฟ ซี และท่านผู้ชม สนับสนุนช่องด้วยการรับชมโฆษณาด้วยนะครับ โฆษณาอาจจะยาวอาจจะเยอะสักหน่อยนะครับ ถ้าคลิปยาวโฆษณาก็จะเยอะและก็ยาวนะครับ ก็เป็นแหล่งรายได้ของ YouTube นะครับ ดังนั้นก็มีโฆษณาเยอะสักหน่อยนะครับ ก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยการรับชมโฆษณานะครับ ไม่ข้ามโฆษณานะครับ และก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ก็มาดูวิธีคิดนะครับ แอดจะย้อนหลังให้ชมสี่งวดนะครับ เป็นการบวกร้อยมาลัยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก สามตัวบนสอง สอง เจ็ด แล้วก็สองตัวล่างแปด ห้านะครับ นำมาตั้งไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นบวกร้อยมาลัยนะครับ สองบวกสองได้สี่ สองบวกเจ็ดได้เก้า เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าได้เลขห้านะครับ แล้วแปดบวกห้าได้สิบสามได้เลขสาม จากนั้นสี่บวกเก้า ได้สิบสามได้เลขสาม เก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขสี่ แล้วห้าบวกสามได้แปด จากนั้นบวกลงมาอีกนะครับสามบวกสี่ได้เจ็ด สี่บวกแปดได้สิบสองได้เลขสอง จากนั้นนะครับเจ็ดบวกสองก็จะได้เก้า เมื่อได้เก้ามาแล้วนะครับ ให้เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นสิบเป็นเลขศูนย์ แล้วก็ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขแปด เราก็จะได้เลขเด่นสองตัวบนมาสามตัวนะครับ แปด เก้า ศูนย์ มาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปสามตัวบนออกสาม แปด แปด สองตัวล่างศูนย์ หกนะครับ สองตัวบนแปด แปด เลขเด่นสามตัวแปด เก้า ศูนย์ ก็ได้ที่เลขแปดนะครับ มาแปดหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ สามบวกแปดได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง แปดบวกแปดได้สิบหกได้เลขหก แปดบวกศูนย์ได้แปด ศูนย์บวกหกได้หก หนึ่งบวกหกได้เจ็ด หกบวกแปดได้สิบสี่ได้เลขสี่ แปดบวกหกได้สิบสี่ได้เลขสี่ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สี่บวกสี่ได้แปด จากนั้นหนึ่งบวกแปด ได้เก้านะครับ แล้วเก้าเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขศูนย์ แล้วก็ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขแปด เราก็ได้เลขเด่นสองตัวบนแปดเก้าศูนย์นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปสามตัวบนออกสามศูนย์เก้า สองตัวล่างแปดเจ็ด สองตัวบนศูนย์เก้านะครับเลขเด่นมีแปดเก้าศูนย์ ก็ได้ที่เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์นะครับ ชมงวดถัดไปนะครับสามบวกศูนย์ได้สาม ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดได้เลขเจ็ด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าได้เลขห้า บวกอีกนะครับสามบวกเก้าได้สิบสอง เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สองบวกหกได้แปด หกบวกสองตัวนี้ก็ได้แปด แล้วแปดบวกแปดได้สิบหกได้เลขหก นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเจ็ด และลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขห้า และผลรางวัลงวดถัดไปสามตัวบนออกสาม ห้า สอง สองตัวล่างสอง ศูนย์ สองตัวบนห้า สองเลขเด่นมีห้า หก เจ็ด ก็ได้ที่เลขห้านะครับ ชมงวดถัดไปนะครับสามบวกห้าได้แปด ห้าบวกสองได้เจ็ด สองบวกสองได้สี่ สองบวกศูนย์ได้สอง แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าได้เลขห้า เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สี่บวกสองได้หก ห้าบวกหนึ่งได้หก หนึ่งบวกหกได้เจ็ด จากนั้นหกบวกเจ็ดได้สิบสามได้เลขสาม แล้วสามเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสี่ แล้วสามลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสอง และผลรางวัลงวดถัดไปสามตัวบนออกสาม เก้า สอง สองตัวล่างศูนย์ หก สองตัวบนเก้า สองเลขเด่นมีสอง สาม สี่ ก็ได้ที่เลขสองนะครับ พอชมงวดถัดไปนะครับสามบวกเก้าได้สิบสองได้เลขสอง เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สองบวกศูนย์ได้สอง ศูนย์บวกหก ได้หก จากนั้นสองบวกหนึ่งได้สาม หนึ่งบวกสองตัวนี้ก็ได้สาม แล้วสองบวกหกได้แปด บวกอีกนะครับสามบวกสามได้หก สามบวกแปด ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง แล้วหกบวกหนึ่ง ได้เจ็ดนะครับ นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นแปด และลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นหก เราจะได้เลขเด่นสองตัวบนมาสามตัวนะครับ หก เจ็ด แปดนะครับ ก็จะได้เด่น เด่นบนนะครับ เด่นบนมีหก แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ เลขหกแอดก็จะจับคู่ชุดให้สามชุดนะครับ สองหก สามหก แล้วก็ชุดเจ็ดหกนะครับ เลขเจ็ดก็สองเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็ชุดเจ็ดเจ็ดนะครับ เลขแปดก็สองแปด แล้วก็สามแปด แล้วก็ชุด เจ็ดแปดนะครับ เป็นสูตร สองตัวบนไปกลับนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับกค สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เลขเด่นบนนะครับมีเลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะครับ และเลขหกแอดก็จะเน้นให้ชุดสองหกนะครับ เลขเจ็ดชุดสองเจ็ด เลขแปดชุด สองแปดนะครับ เลขเด่นบนสามตัวนะครับ เอฟ ซี ชอบตัวไหนเลือกเอานะครับ แอดก็จะเน้นให้ เลขหก แล้วก็เลขแปดนะครับ เน้นชุดสองแปด แล้วก็สองหกนะครับ เป็นสูตรสองตัวบน ไปกับนะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ และแอดก็จะจับชุดสามตัวให้นะครับ สอง สองหก แล้วก็ สาม สองหก แล้วก็สี่สองหก แล้วก็ชุดสอง สองแปด สาม สองแปด แล้วก็เลขสี่ สองแปดนะครับ แล้วก็ลองจับชุดสามตัวให้หกชุดนะครับ เอฟ ซี ชอบชุดไหนก็เลือกเอานะครับ สูตรเลขเด่น สูตรนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับ มีหก เจ็ด แปดแอดก็เน้นให้หกและแปดนะครับ และเจาะให้สองชุดสองหก สองแปด สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็มาคอยลุ้นกันนะครับ สถิติย้อนหลังสิบสองงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ ก็มาคอยลุ้นกันนะครับว่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมาหรือไม่นะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเพียงแค่การคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ